ครับพี่น้อง ช่องบ่าวด่อนคนโก้ไปแล้วครับ โอ้ย บ่ได้มาโดนแล้วพี่น้อง น้ำโขงขึ้นหลายครับ น้ำโขงครับ ขึ้นไวครับ เบิ่งนี่พี่น้อง เมื่อวานบ่าวดอนมาครับ ขึ้นประมาณหว่าง 7-8 เมตรพุ้นนะพี่น้อง บ่าวดอนว่าพู้นอยู่ลุ่มๆ พุ้นครับ ลุ่มๆ พุ้น มามื้อนี้ฮอดเลยต้นตะขบพุ้นมาแล้วครับ ฮอดตีนเถียงบ่าวดอนแล้วครับ ป๊าด เบิ่งทางนี้พี่น้อง บ่าวดอนบ่กล้าไปดอก มองย้านครับ เขาเจ้าไปอยู่ครับ เขาเจ้าไปอยู่ โอ้ ไม้หลายๆ เลยพี่น้อง อยู่กลางน้ำครับ บ่าวดอนว่ามันเป็นไม้สักก็มีนี่ครับ เพราะว่าบ่าวดอนได้ท่อนหนึ่งแล้วครับ ไม้สักครับ ป๊าด ขึ้นไวกะด้อกะเดี้ย มองบ่าวดอนก็อยู่นี่ครับ มอง 9 เซนครับ แต่ว่ามองเบาพี่น้อง บ่กล้าลงครับ มันเบาโพด ต้องเสริมลูกเขาอีกครับ แต่ว่าช่วงนี้บ่าวดอนก็บ่กล้าลงครับ ย้านครับ อันตรายครับ น้ำหลายครับ เกิดมองเขาไปติดไปของมาอันตรายครับ บ่คุ้มครับ ถ้าเอาบัดหน้ายามน้ำลงดีกว่าครับ น้ำอ่อนกว่านี้ครับ ช่วงนี้น้ำกำลังไหลแฮงครับ บ่าวดอนบ่กล้าไปครับ ผู้ใดกล้าพอได้อยู่ครับ ทางนั้นเพิ่นว่าเพิ่นได้ปลาแข่ซั่นครับ ปลาแข่ เดี๋ยวบ่าวดอนสิพาไปเบิ่งเพิ่นได้ปลาแข่ครับ โอ้ ผมอยู่ค่าบ่าวดอนก็ท่วมหมดละ ไปพี่น้อง บ่าวดอนสิพาไปเลาะเบิ่งทางนั้นครับ ปลาแข่เพิ่นขายแล้วพี่น้อง เพิ่นได้ 5 โลครับ 5 โล โลละ 250 ครับ ป๊าด พี่น้อง ทางนี้ไปท่วมแล้วครับ นี่ครับ เจ้ายังไหลมองอยู่ เบิ่งทางนี้พี่น้อง น้ำไหลเข้าละพี่น้อง ป๊าด พุ่นพี่น้อง ปลาพุ่นนะพี่น้อง โอ้ ปลานะ โอ้ ปลาคือหลายแท้พี่น้อง ป๊าด ปลาพี่น้อง พุ่นเนาะ ไล่กันอยู่พุ่นเนาะ โอ้ ปลา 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 พี่น้องเห็นปลาแล้ว พุ่นน่ะ ไล่กันมีตัวใหญ่ ปาด ปาด เอามองมาใส่ก่อนพี่น้อง เอาดอกจะเอามองมาใส่พุ่นน่ะ พุ่นเด้อ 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 พุ่นเด้อพี่น้อง ปลา พุ่นเด้อ ปลาอิหยังวะ ไปเอามองก่อน ไปเอามองก่อนพี่น้อง ไปเอามองก่อน ใส่มองไว้เรียบร้อยพี่น้อง บ่ฮู้ว่าปลาอิหยัง ยังบ่อนอยู่พุ่นเนาะพี่น้อง ยังบ่อนอยู่พุ่นน่ะ ไล่กันบุดบิดบุดบิดอยู่ครับ ไล่กันอยู่ แต่ว่าต่ำมองบ่าวดอนเลยพุ่นน่ะ เพื่อนนำบ่าว โอ้ ถืกแล้วก็มีพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันบ่พี่น้อง เด้ๆๆ ป้อมมองเต็งอยู่ ปลาอิหยังวะ เดี๋ยวเรื่องไปเสิร์ฟๆ เบิ่งเด้อพี่น้อง ไปยกเบิ่งจักหน่อยเด้อ มันปลาอิหยัง เนี่ยๆๆๆ พี่น้อง ทำใกล้ๆ เนี่ย เบิ่งเด้อ ทางนั้นน้ำกำลังไหลเข้า ไหลเข้าท่อลอดท่อมาครับ นี่พี่น้อง ปลาอิหยังวะ ปลานิลบ่ บ่ปลานิลกับปลาปาก นี่พี่น้อง นี่ปลาอิหยัง บ่ได้เอามองสามชั้นมาใส่ครับ มองไหลนะครับ มองสามชั้น 18 12 6 ครับ สามชั้นครับพี่น้อง มันเป็นปลาอิหยังวะ ยังบ่เห็น นี่ นี่ นี่พี่น้อง นี่ นี่ ปลานิลบ่ ปลานิลบ่ หึ โอ้ ปลากดตัวนี้พี่น้อง ปลากด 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 ตัวหนึ่งละ ตัวหนึ่งละ มีอีกบ่ ตัวแรก ตัวแรก ตำอยู่ทางพุ้นก็มีพี่น้อง ไปเบิ่งกันเดี๋ยวเราจะมาปลดนำกันพี่น้อง บ่ได้ก็ถ่ายผู้เดียวครับ บ่มีคนถือกล้องให้ โอ้ย มองใส่บ่ได้เอามานำพี่น้อง มองชั้นเดียวครับ มองรีบๆ นะครับ โอ้ อันนี้ครับ บักเล่นมันตัวนี้ <coughs> รับบักเล่น น้ำขึ้นไวๆ พี่น้อง มื้ออื่นยามได้บ่นี่ โอ้ เลิกเร็วแท้เนี่ย มีอีกบ่ นี่พี่น้อง ปลากดอีกแล้ว ปลากด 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 โอ้ ตัวบ่ใหญ่ ค่า 6 เซนแล้วนะพี่น้อง พู้นน่ะ ตัวนึงบ้ามขึ้นพู้นน่ะพี่น้อง ปลาอิหยังวะ พู้นน่ะ พู้นน่ะ ป๊าด พี่น้อง ตำต้นไม้ตึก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 พู้นน่ะ โอ้ ปลากดก็หลายเว้ย เดี๋ยวจับมึงอีกก่อน โอ้ พี่น้อง ตัวบักใหญ่พู้นน่ะ พู้นน่ะ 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 เดี๋ยวว่าต้องเสียขอตามมาใส่กันพี่น้อง พู้นก็รถจอดอยู่ทางพู้นครับ ทางนั้นเป็นน้ำโขงครับ ทางนั้นครับ โอ้ ตูบบักเล่นเพิ่นครับ ตูบเถียงน้อยนาเพิ่น เดี๋ยวบ่าวดอนสิมายามกันพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวดอนสิเบิ่งครับว่าบ่าวดอนสิได้จักโตครับ เพราะว่าอันให้บ่าวดอนปลดใส่กระต่ากันนะพี่น้องเด้อ จั่งมาเบิ่งนำกันครับ เพราะว่าบ่าวดอนบ่มีแนวจับถือกล้องครับ บ่มีคนถือกล้องให้ครับ แต่พี่น้องเฮ็ดผู้เดียวครับ หากระต่ามาใส่กัน เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ ยังไล่กันอยู่พี่น้อง ปลากดครับ ปลากด ปลากดขึ้นมาถือกันครับ มาสรุปผลงานพี่น้อง เกือบ 30 โตพี่น้อง พี่น้อง มีแต่ปลากดครับพี่น้อง ปลากดล้วนเลยครับ ปลาอื่นบ่มีเลย โอ้ กันบ่าวดอนฮู้แต่เช้านี่ บ่าวดอนมา โอ้ ตำอีกแล้วพี่น้อง ตำอีกแล้วพี่น้อง ตำอีกแล้ว ตำอีกแล้วนะ เดี๋ยวบ่าวดอนสิลงไปเอาก่อนครับ พี่น้อง หัวปลาหลมบ่วะ โอ้ ปลามันเล่นกันอยู่พี่น้อง พู้นน่ะ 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 พี่น้องเห็นบ่ มันถือกันนะครับ พู้นน่ะ พู้นน่ะ ปาด เอาซ่อนเดียววะ ใกล้ค่ำแล้ว มื้อหามองมาใส่อีกก่อนพี่น้อง เอามองชั้นเดียวมาใส่ครับ บ่าวดอนสิไปเอามองมาใส่อีกก่อนครับพี่น้อง นะครับ คือผลงานครับ ครับ เข่งหนึ่งพอดี คุณพี่น้อง น้ำโขงครับ ไหล ไม้ไหลเต็มน้ำเลยครับ ไม้ครับ จักหยังตัวหยังคุณ เศษไม้เศษหยัง โอ้ เป็นตาย้านนะพี่น้อง น้ำ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามช่องบ่าวด่อนคนโก้ด้วยนะครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ